สวัสดีครับพบกับแม็กมิตซูนะครับอ่าห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับ ก็วันนี้มาพบกับแม็กนะครับ ก็วันนี้จะพามาดูตัว Xpander Cross นะครับ เป็นตัวโมเดลล่าสุดนะครับของปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือเป็นรุ่นปัจจุบันนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าสีขาวมุกก็จะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ในส่วนของตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับ ก็ตัวนี้โปรโมชั่นนะครับ ตกแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ ของแถมที่ลูกค้าได้เนี่ยก็คือได้แบบนี้เลยนะครับ ก็อันดับแรกเลยมาดูนะครับอ่าในส่วนของด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าก็อ่าเป็น ของตกแต่งยอดฮิตนะครับ เป็นตัวอักษร Xpander Cross นะครับด้านหน้าอ่าแต่พิเศษตัวนี้ครับ ตัว X เขาจะเป็นสีแดงนะครับ ตัวอักษรตัวอื่นจะเป็นสีดำนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับกรอบป้ายทะเบียนนะครับ แบบใหม่เลยของทาง Mitsubishi เป็น Ralliart นะครับลาย Kevlar อันนี้ของแท้จาก Mitsubishi Motor นะครับผม ชุดแต่งนะครับ ก็ชุดแต่งก็มีไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับลายตะเข็บสีแดงนะครับ ตัดกับสีเทาตัวของตัวรถนะครับ สวยๆแบบนี้เลยเราแถมให้ลูกค้าฟรีนะครับ อยู่ในโปรโมชั่นเรียบร้อย นะครับ ในส่วนของไฟหน้าครับของเขาก็เป็น แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับในในเรื่องของไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับไฟหรี่หน้าที่เป็นแบบ Crystal Light แอล อี ดี นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งระบบเลยนะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ที่สเกิร์ตด้วยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับลูกค้า โอเค มาดูด้านข้างครับ ตกแต่งอะไรลูกค้าบ้างนะครับผมอ่ามีคิ้วกันสาดนะครับ ด้านข้างเราตกแต่งคิ้วกันสาดให้นะครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยนะครับ มากับตัวหนังสือ Xpander นะครับผม ในส่วนของเบ้ามือจับนะครับกันรอยนะครับ เวลาเรามือล้วงจับนะครับ ก็ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นสีโครเมียมหรือจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านนะครับ ผมตกแต่งก็ แบบนี้เลยนะครับ มีตัวหนังสือ Xpander ด้วย กระจกก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับพับเก็บให้อัตโนมัตินะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่กระจกมองข้างด้วย อันนี้มากับตัวรถอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พิเศษครับที่แถมให้กับลูกค้านะครับ คือบันไดข้างนะครับ นี่ เป็นตัว Xpander Cross นะครับ เป็นบันไดข้างตรงรุ่นของเขาเลยนะครับ รับน้ำหนักได้เป็นร้อยกิโลนะครับ อันนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ดูครับ นี่ ขย่มได้นะครับ ใช้งานจริงครับ แล้วน้ำหนักได้เป็นร้อยกิโล ลูกค้าใช้งานได้จริงนะครับ ขึ้นลงก็สะดวกสบาย นะครับ มาดูด้านหลังครับ จบในโปรโมชั่นนะครับ ของแถมที่พูดไปเนี่ยลูกค้าได้ตามนี้เลยนะครับ ด้านท้ายนะครับ ตกแต่งด้วยสเกิร์ตนะครับ ด้านท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นทรงของโคนอสนะครับ ชุดแต่งของโคนอส อ่า แล้วก็ติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังให้อีก สอง จุดนะครับ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาถอยก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนนะครับ ก็ตัวรถก็มีกล้องมองหลังมาให้อยู่แล้วนะครับผม ก็สวยๆแบบนี้เลย ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะครับ โอเค มาดูภายในครับ ภายในยังมีของพิเศษให้ลูกค้าอยู่ครับ นี่ อ่า นี่ครับ ในส่วนของภายในนะครับ ติดตั้งนะครับจากจอหน้า เก้า นิ้วนะครับ เปลี่ยนเป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะครับ ลูกค้าสามารถ เปิดอุปกรณ์หรือว่าเปิดสิ่งบันเทิงนะครับ Entertainment ในรถยนต์นะครับ มาพร้อมกับจอหลังนะครับ จอเพดานด้านหลังเนี่ย สิบสอง นิ้วนะครับ หมายความว่าเวลาลูกค้านะครับเดินทางเนี่ยตลอดการเดินทางเนี่ยมีญาติพี่น้องหรือมีเด็กเล็กนะครับ เปิด YouTube ดูการ์ตูนดูหนังได้เลยนะครับผม เป็นจอ Android เก้า นิ้วสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้นะครับผม นี่ เปิดเปลี่ยนเพลงได้นะครับ นี่จิ้มไปนะครับ ก็ปล่อย hotspot จากมือถือนะครับ หรือว่ามี Wi-Fi นะครับ ก็เราก็สามารถเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ เป็นจอ Android นะครับ นี่ กดข้ามนะครับ สามารถเลือกเพลงได้ ลูกค้าอยากฟังอะไรก็เปิดได้เลยนะครับ ก็ในส่วนของ ตัวรถนะครับ ก็พวงมาลัยนะครับ ออกแบบใหม่นะครับ พวงมาลัยก็ ดีไซน์ใหม่ มาพร้อมกับ multifunction สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ รับวางสายได้นะครับผม ตัวจอก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ พิเศษของเราก็แถมช่อง fast charge ให้ลูกค้าด้วยนะครับนี่ ก็สามารถชาร์จแบตมือถือได้เร็วขึ้น มาพร้อมกับกล้องบันทึกหน้ารถยนต์นะครับ ตัวนี้สามารถดูได้จากที่หน้าจอได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่ กล้องติดหน้ารถยนต์บันทึกนะครับ แถมให้ฟรีๆนะครับ บวก memory นี่ครับ เวลาลูกค้าเดินทางนะครับ เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอะไรเงี้ย เราสามารถเอากล้องมาดูบันทึกย้อนหลังได้นะครับผม สามารถดูได้จากที่ตัวจอได้เลยนะครับ อ่าโอเค โอเคครับ ก็เมื่อกี้นะครับเป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ที่เราแถมให้ลูกค้าแบบจัดเต็มลูกค้าได้ตามนี้เลยนะครับ ก็สำหรับในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ ก็มีทั้งในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ ลูกค้านะครับดาวเริ่มต้นได้ต่ำสุดเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่งได้สูงสุดถึง เจ็ด ปีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยต่ำสุด หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับผม ดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่ง สี่สิบแปด งวดนะครับ ก็จะได้เรทดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับ ไม่พอนะครับ เราก็ยังมีสิทธิพิเศษอื่นๆอีกนะครับสำหรับลูกค้าเก่านะครับ ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก สองหมื่น บาทนะครับ หรือลูกค้าทำงานราชการรัฐวิสาหกิจนะครับ ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็เอามาเป็นส่วนลดในการตกแต่งอุปกรณ์ได้นะครับ หรือจะเอาไปเป็นส่วนลดเงินดาวน์ได้นะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็ติดต่อแม็กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า สี่ เก้า สี่ สาม นะครับ หรือว่า add ไลน์นะครับมาที่ลิงก์เดี๋ยวแม็กจะทิ้งลิงก์ไว้อ่าลิงก์ไว้ให้ในในคลิปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ลูกค้าสนใจอยากได้รายละเอียดก็ทักมาได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ